นักแสดงที่เล่นด้วยเรารู้สึกว่าเข้าขากับเรามากที่สุด
ชิมอนวชิรวิทย์ครับ
บทบาทที่คิดว่าตั้งแต่เล่นมาเนี้ยเหมือนตัวเองสุดละ
โอ้มันเดดูเซอร์ครับ
moment ในปี 2023 ที่ประทับใจที่สุด
ได้ปล่อยอัลบั้มครับ
นักแสดงใน GMMTV ที่เราสนิทที่สุด
มาพาคินครับอยู่คืนหนึ่งมันก็โทรมางงๆกูอยากเป็นเพื่อนมึงวะฮะอะไรนะอยู่ๆก็โทรมาเลยฮะฮะ ฮะอะไรนะ สวัสดีครับผมนนท์ครับผมตอนนี้นะครับคุณอยู่กับ Mint Magazine ในคอลัมน์ MintTalk ครับช่วงที่สุดของนนท์ครับ
ข้อแรกบทบาทที่ท้าทายที่สุดของนนท์
Gifted 2ครับด้วยความที่มันเป็นซีซั่น2ด้วยแล้วคราวนี้เราไม่เคยทำ character ที่ develop จาก character เดิมอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นก็เลยเป็นโจทย์ที่มันยากที่สุดด้วยแล้วมันแบบว่าด้วยพล็อตเรื่องที่มันขยายสเกลขึ้นใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้มันยากมากๆครับ
เพลงที่ฟัง demo ครั้งแรกแล้วชอบที่สุด
ว่านะ The Secret of the Universe ครับตอนเราคิดคอนเซปต์อะเราคิดคอนเซปต์ว่าถ้าสมมติว่าแบบสักคนหนึ่งเป็นจักรวาลถ้าเราจะต้องการเรียนรู้เขาต้องการจะจีบเขาหรืออะไรก็ตามมันก็ต้องหาความลับของจักรวาลแล้วสุดท้ายเมื่อเรารู้ความลับแล้วมันจะทำให้เราเจ็บถ้ามันรู้ความลับแล้วมันจะทำให้เราไม่มีความสุขสู้เราไม่รู้ดีกว่าแล้วพอเราบีบอย่างนี้ไปให้พี่ๆวงหายพอ demo แรกมาไม่แก้อะไรเลย แล้วฟังแล้วแบบดีมากครับ
สามารถร้องให้ฟังสักท่อนได้ไหม
It's easy to say that I'm a fool. I still have many things to learn.
นักแสดงที่เล่นด้วยเรารู้สึกว่าเข้าขากับเรามากที่สุด
ชิมอนวชิรวิทย์ครับสนิทกันอยู่แล้วแล้วมันเจอกันหลายเรื่องมากช่วงที่ชิมอนเข้าค่ายมาแรกๆอ่ะเราเจอเกือบทุกเรื่องเลยมั้งที่เล่นหลังจากนั้นนะจากตอนเจอกันตอนรุ่นพี่ Secret Love ซีซั่น2เจอ Gifted ก็เจอ Blacklist ก็เจออะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เรื่องแรกเลยรู้สึกว่าก็เป็นเพื่อนกันได้อะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นมันก็เหมือนไม่ต้องแทบไม่ต้องคุยอะไรกันเลยเข้าก็เล่นด้วยกันสบายใจ
บทบาทที่คิดว่าตั้งแต่เล่นมาเนี้ยเหมือนตัวเองสุดละ
โอ้มันเด loser ครับความ loser บางอย่างมันไม่ได้เชิงว่าเราจะต้องแบบเรียนไม่เก่งหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่าด้วย inner ความ loser บางอย่างความไม่มั่นใจกลัวอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับจะคล้ายๆกัน
ศิลปินที่อยากร่วมงานด้วยมากที่สุด
ฟูจิคาเซครับ
เคยเจอยัง
ยังไม่เคยเจอเลยตอนนั้นเขามาคอนเสิร์ตที่ไทยก็ติดงานไปดูไม่ได้ อยากทำงานด้วยนะครับครับ
ชุดคอนเซปต์ที่ชอบมากที่สุด
ชอบสองแบบแล้วกันมันจะมีความชอบส่วนตัวกับชอบด้วยความเหมาะของคอนเซปต์ของอะไรหลายๆอย่างอ่ะจะชอบชุดที่ใส่ที่เป็นปกอัลบั้มมันจะเป็นชุดแบบคือมันจะคล้ายๆนักวิทยาศาสตร์มันจะเป็นเสื้อคลุมยาวๆใส่แว่นด้วยแล้วก็ถ้าชุดที่ชอบด้วยตามคอนเซปต์จะชอบชุดที่มันเป็นกึ่งๆชุดคล้ายๆชุดนักบินอวกาศที่แบบว่าสไตลิสต์เขาทำแบบเป็นแขนหลุดออกมาอะไรอย่างเงี้ยเท่ดีครับ
MV ของตัวเองที่ชอบที่สุด
MV ของตัวเองที่เล่นหรือกำกับเอง
รวมหมด
ถ้าชอบที่สุดชอบ My Universe is You ครับจักรวาลที่ฉันต้องการมีแค่เธอครับด้วยความที่เราฟังแล้วเราเห็นภาพชัดด้วยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันสุดท้ายมันออกมาเป็นตามภาพที่เราคิดไว้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าชอบ MV นี้ที่สุดครับ
ระหว่างแสดงกับกำกับอะไรยากกว่ากัน
มันก็ยากทุก process แหละหมายถึงว่ายากทุกตำแหน่งอย่างกำกับมันก็จะมีวิธีการยากอีกแบบหนึ่งนะแสดงก็จะมีการบ้านที่ยากอีกแบบหนึ่งเหมือนกันเลยแต่ละสิ่งที่เราทำมันก็ยากหมดเลย
ซีรีส์ที่ใช้เวลาถ่ายทำนานที่สุด
55เนาะน่านานที่สุดอะน่าจะแบบน่าจะถึง8 เดือนอะโควิดด้วยมั้งมันเลยแบบต้องเข้าใจว่าตอน555คือแบบพี่นักแสดงรุ่นใหญ่เยอะแล้วเหมือนกับว่าเขาก็จะ concern เรื่องนี้กันเยอะอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องที่เข้าใจกันได้เลยแล้วมันมี5เส้นเรื่องมันมีอะไรอย่างเงี้ยมันเลยแบบก็น่าจะ 6-7 เดือนอะน่าจะมากกว่า Jungle นี่เพราะ Jungle คือ7 เดือนอะไรเงี้ย
นักแสดงใน GMMTV ที่เราสนิทที่สุด
มาภาคินครับเจอครั้งแรกตอน fitting ครับตอน fitting ซีรีส์แล้วก็ไม่รู้ว่าด้วยความที่ใครก็ไม่รู้ว่านั่งผมหยิกๆนั่งอยู่หน้าตึงๆไม่คุยกับใครก็แบบว่า ใครวะแต่ตอนนั้นเขายังไม่ได้เข้าเซ็นเข้า GMMTV ไงเขาก็จะแบบว่าเหมือนแบบเป็น feel แบบเด็กนอกเข้ามาเล่นซีรีส์เราก็เอ้ยนี่บ้านเรานายเป็นใครวะ <laughs> นายเป็นใครเหรอนายมาจากไหนแต่นายไม่คุยกับเราเนี่ยนะผ่านไปประมาณเดือนกว่าอยู่คืนหนึ่งมันก็โทรมางงๆนั่งเล่นเกมอยู่โทรมาด้วยน้ำเสียงอาการที่ไม่มีสติเบาๆกูอยากเป็นเพื่อนมึงวะฮะอะไรนะอยู่ๆก็โทรมาแล้วอยู่ๆก็ชวนเราคุย deep talk คุยเชิงลึกแล้วฮะฮะ ฮะอะไรนะแล้วเราก็นั่งเล่นเกมด้วยเราก็คุยกับมันไปด้วยก็แล้วตอนนั้นเหมือนแบบช่วงนั้นก็ไม่ได้มีงานไม่ได้มีอะไรก็เลยแบบว่าก็มานอนเล่นห้องกูก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอให้มานอนครั้งเดียวแม่งก็ไม่กลับเลย มัน <laughs> ก็ไม่กลับเลยเป็นอาทิตย์เป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็อยู่ไปเรื่อยๆแล้วก็นั่งคุยเหมือนก็คุยแล้วรู้สึกว่ามันก็คลิกมันก็อะไรหลายๆอย่างมันก็ตรงกันเลยครับ
แล้วอยากรู้ว่าภาพแรกที่เห็นกับพอรู้จักกันจริงๆแล้วอะต่างกันไหม
ต่างกันมากนะคนแบบคน ที่มันยังไม่เคยเจอหรือเคยเจอครั้งแรกมันก็จะมีมาดของมันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอเราสนิทกันแล้วเราก็จะเราเห็นนิสัยเชิงลึกมันแล้วแต่มาดของมันก็ยังอยู่เวลาเราไปเจอคนอื่นพร้อมมันก็จะมีความแบบบางอย่างความมาดบางอย่าง
moment ในปี 2023 นี้เนี่ยที่ประทับใจที่สุดหรือว่าเป็นที่จดจำของเรา
ได้ปล่อยอัลบั้มครับเพราะว่าเป็นคอนเซปต์อัลบั้มที่อยู่กับมันมา3 ปีตั้งแต่กระดาษแผ่นแรกคอนเซปต์ทุกอย่าง demo อัดฟัง pre-mix master แล้วก็จนมันออกสู่สายตาประชาชนก็รู้สึกว่ามันเสร็จสักทีอะไรอย่างเงี้ย ครับก็ฝากอัลบั้มด้วยนะครับ Secrets of the Universe นะครับเป็นอัลบั้มที่มีความวาไรตี้นะครับหลากหลายวิธีการร้องหลากหลายสไตล์นะครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นอัลบั้มที่ represent ความเป็นตัวผมได้ดีดีเยี่ยมนะครับแล้วก็ลงแรงกายแรงใจกับมันเยอะมากๆนะครับก็ฝากสนับสนุนกันด้วยนะครับผมแล้วก็ ฝากปีหน้านะครับคอนเสิร์ตนะครับณนนท์ Born to Be นะครับวันที่ 23 มีนานะครับฝากด้วยครับแล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับ Mint Magazine Volume 19 ครับในคอลัมน์ MintTalk ครับไม่ลืมหรอกนะ